สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับพีคนะคะ หัวข้อวันนี้ก็คือคุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการไหมนะคะ สิ่งที่คุณต้องการคุณจะได้มาหรือเปล่า ก็ชอบตัวเลือกไหนเลือกตัวนั้นได้เลยนะคะ ตัวเลือกที่หนึ่งจะเรียกว่าสีฟ้า ตัวเลือกที่สองสีเขียว และตัวเลือกที่สามสีส้มนะคะ ถ้าเลือกได้แล้วเราจะไปเริ่มกองที่หนึ่งเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ คำว่า Dream นะคะ หรือสีฟ้านั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าคุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการไหม ก็ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ เอ่อ โอ้ คุณได้ลักษณะความรักนะคะ ความรักจะเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะ ความรักจะเกิดขึ้นแบบที่คุณคิดไม่ถึง นึกไม่ถึงเลยทีเดียว แล้วก็ เหมือนกับว่า ความรักอ่ะ มันเป็นอะไรที่คุณอาจจะรอคอยมานานหรือเปล่านะคะ เพราะว่าไพ่ขึ้นลักษณะเหมือนสิ่งที่คุณใฝ่ฝัน ความฝัน สิ่งที่คุณต้องการนะคะ ความรักมิตรภาพ กัลยาณมิตร อะไรก็ตามที่คุณต้องการ คุณจะดึงดูดมาได้นะ ไพ่บอกว่าคุณกำลังจะ เอ่อ ได้ในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ แต่ว่า timing เวลาของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ บางคนก็อาจจะแค่เดือนสองเดือน บางคนก็อาจจะสักสี่ห้าเดือน บางคนอีกสักสักหนึ่งปีก็ได้นะคะ แต่บอกไว้เลยว่าสิ่งที่คุณคิดณตอนนี้ ตอนที่คุณมาเลือกคลิปนี้ดูคลิปนี้ คุณจะได้นะคะ คุณจะได้ แล้วก็ถ้าใครที่แบบมีแบบว่าความใฝ่ฝันอยากทำอะไรที่เรารักใจเรารักใจเราชอบนะคะ เป็นงานแบบ เอ่อ แนวดน เอ่อ แนวอาจจะเรียกว่าอิสระไม่จะพูดว่าดนตรีนะคะ แนวอาจจะเป็นงานอาชีพแบบ เออ เป็นดารา เป็นนักร้อง เป็นนักเต้นนะคะ หรือเป็นศิลปินนะคะ ในรูปแบบต่างๆ นักวาด นักเขียนนะคะ ได้หมดเลย ถ้ามันเป็นความฝันที่คุณใจคุณรักจริงๆ หรือเป็นสิ่งที่คุณใฝ่ฝันจริงๆ คุณสามารถได้มาเหมือนกันนะ คุณสามารถได้ทำในสิ่งนั้นเหมือนกันนะคะ แต่ว่าไพ่ของคุณเนี่ยมันมีไพ่ Tower ออกมาก็คือว่าจะต้องเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดวงคุณเปิดให้ทำด้วยนะคะ จะต้องเป็นช่วงนั้นด้วย ถ้าเกิดดวงคุณไม่เปิดให้ทำ คุณก็จะยังทำไม่ได้นะคะ แต่บอกไว้เลยว่าเมื่อถึงเวลานะคะ คุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการ คุณจะได้ทำ คุณจะได้เจอกับความรักนะคะ แต่ว่ากองนี้ไม่รู้ทำไมนะเด่นเกี่ยวกับเรื่องความรักมากเลยนะคะ ทั้งสองถ้วย ทั้ง Hierophant สิบถ้วย หนึ่งถ้วยก็มาเต็มเลย แล้วก็ในเรื่องของความรักเนี่ย ไพ่ก็ขึ้นเตือนนิดนึงนะว่าให้เชื่อเซนส์ของคุณเองนะคะ เพราะเซนส์คุณแม่นยำมากๆเลย ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณ connect กับคนนี้ คุณรู้สึกว่าคนนี้มี connection กับคุณที่คุณไม่เคยรู้สึกกับใครมาก่อนนะคะ เขาเหมือนเป็นคนที่พิเศษมากๆ หรือคุณรู้สึกพิเศษกับเขามากๆ แบบที่คิดไม่ได้ จะ จะตัดก็ตัดไม่ขาดนะคะ จะเข้าหาก็เข้าหาไม่ได้หรืออะไรก็ตาม เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันเป็น timing ด้วยนะคะ มันมีเวลา timing ที่ยังไม่ใช่ก็จะยังไม่ได้ แต่ถ้าใช่เมื่อไหร่ก็จะได้นะคะ เอ่อ ให้เชื่อเซนส์คุณนั่นเองนะคะ เพราะอะไรก็ เอ่อ สามารถเกิดขึ้นได้นะคะ ด้วยความเชื่อของคุณนะ คุณได้ไพ่ yes นะคะ confirm ว่าคุณจะได้แน่นอนนะคะ สิ่งที่คุณต้องการนะคะ มันจะได้แต่จะช้าจะเร็วเนี่ยอีกอย่างหนึ่งนะ คนละ คนละเป็น timing คนละ timing กันเนาะ <laughs> ก็จะช้าหน่อยนะคะ แล้วก็ Family บางคนอยากมีครอบครัว ไม่อยากอยู่กับตัวเอง อยากสร้างครอบครัว อยากมีลูก อยากเนี่ยมันสิบถ้วยเนาะ อยากจะใช้ชีวิตแบบเบื่อชีวิตโสด อยากมีใครสักคนอยู่เคียงข้าง บางคนก็แค่อยากมีแฟน บางคนก็อยากมีคู่ บางคนอยากแต่งงาน ถามว่าคุณจะได้แต่งงานไหม คุณจะได้นะคะ สิ่งที่คุณต้องการคืออะไร บางคนต้องการการแต่งงานสร้างครอบครัวคุณก็จะได้ บางคนเนี่ยอยากจะทำตามความฝัน คุณก็จะมีโอกาสนะคะ ให้คุณได้ทำ ให้คุณออกมาดีนะกองที่หนึ่ง โอ้ จบด้วยคำว่า good luck นะคะ ความโชคดีนะคะ ความโชคดีก็จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ คุณมีดวงที่จะมี คุณเป็นคนที่มีดวงมีคู่นะ แต่คุณต้องเชื่อด้วยนะว่าคุณมีคู่โดยที่คุณแบบยังไม่ได้เจอเขาหรือยังไม่เกิดขึ้นหรือยังไม่อะไรก็ตาม คุณต้องเชื่อว่า คือคล้ายๆว่าคุณต้องใช้กฎแรงดึงดูดอะกองที่หนึ่งคือคุณต้องคิดเหมือนจินตนาการนะคะว่าคุณมีโอกาสนะคะ แล้วโอกาสเนี่ยจะมาให้กับคุณในความเป็นจริง เมื่อถึงเวลาด้วย มันอาจจะมาช้าแต่มันก็จะมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่าในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ สามารถได้นะคะ สามารถเกิดขึ้นได้ สามารถได้มาได้นะคะ สามารถทำได้ ถือว่าดีมาก ประมาณนี้นะคะ เป็นการอ่าน General แนะนำมาดูส่วนตัวได้ที่ v star เก้าเก้าเก้า จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่าเป็นดวงคุณโดยตรงจะแม่นยำกว่า ถามได้ทุกเรื่องบางเรื่องไม่กล้าเปิดใจคุยกับใคร ก็สามารถมาเปิดใจมาคุยกับที่นี่ได้นะคะ จะได้ช่วยแก้ไขหาทางออกแล้วก็ดึงดูดสิ่งดีๆ มาให้กับคุณนั่นเองนะคะ ก็เลยอยากจะเอ่อนะคะแนะนำมาดูส่วนตัวก็จะชัวร์กว่า ชัดเจนกว่าแน่นอน ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปต่อกองที่สองเลยค่ะ ใครที่เลือกกองที่สองสีเขียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการไหม ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้นะคะ อืม ใครที่แบบอยากได้เงินนะคะ อยากซื้อของ อยากได้งาน อยากทำงานที่มั่นคงขึ้น แอนบอกว่าคุณจะต้องทำบุญอะ เหมือนดวงของคุณเนี่ย ถามว่าได้ไหม เกือบจะได้นะ มันเหมือนกับสิ่งที่คุณต้องการอะ มันเหมือนจะมีโอกาสให้ ให้ทำให้คุณได้ แต่ยังไม่ได้ในตอนนี้นะคะ ใครที่อยากจะได้งานใหม่ คุณอาจจะต้องรออีกสักระยะหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากจะได้เงินเนี่ย ก็คือถ้าคุณไปกู้หรือไปขอยืมอะไรเงี้ย มันจะมีอุปสรรค มันจะติดปัญหา มันจะมีปัญหามากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่ายังไม่ใช่เวลาที่คุณจะต้อง เอ่อ จะต้องได้มา แต่ว่าไพ่ออกมา energy ที่ดีนะว่าออกมาลักษณะกองสองเนี้ย คือตอนนี้ยังไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการนะคะ แต่ในวันข้างหน้าคุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการหรือปรารถนานั่นเอง แต่จะบอกไว้ว่าคุณอาจจะต้องหมั่นทำบุญทำความดีนะคะ พยายามทำบุญกับคนกับสัตว์เหมือนกับ เอ่อ เจอ เอ่อ ขอทานนะคะ เจอคนอะไรเงี้ยก็จะช่วยสักยี่สิบบาทก็ได้ คนตาบอดร้องเพลงเนี่ยจะมีตามตลาดนัดก็หยอดๆไปไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ คือเราทำให้เขามีความสุขชีวิตเราก็จะมีความสุขนะคะ สัตว์ก็เช่นกันนะคะ ใครที่รักสัตว์ ใครที่ชอบสัตว์ก็อาจจะ ทำบุญให้กับน้องหมาน้องแมว เอาอาหารไปบริจาค หรือบางทีเจอหมาเจอแมวอะไรเงี้ย ก็อาจจะช่วยประกาศหาบ้านหรืออะไรเงี้ยได้หมดเลย มันเป็นการที่เราไม่จำเป็นต้องใช้เงินในการทำบุญนะคะ แต่ก็ควรจะทำ แต่สำหรับบางคนเนี่ยต้องบอกว่าคุณอาจจะต้องเข้าวัดนะคะ เข้าวัดหมั่นกรวดน้ำทำบุญแล้วจะเจอกับสิ่งดีๆ จะเจอกับเรื่องราวดีๆเหมือนกันนะคะ มันจะช่วยดึงดูดโอกาสดีๆมาให้คุณนะคะ แต่บอกไว้เลยว่าถ้าเป็นเรื่องเงินเรื่องงานเนี่ย แอนมองว่าเดี๋ยวในวันข้างหน้าคุณจะได้นะคะ คุณจะได้ คุณอาจจะไม่ได้รอบนี้ แต่คุณจะได้รอบหน้าในอนาคตวันข้างหน้ามากกว่า มากกว่าช่วงนี้นะคะ แล้วก็อยากจะบอกเลยว่า เอ่อ ในเรื่องของ การงานนะคะ ก็อาจจะยังต้องอดทนไปก่อน ถามว่างานจะเบาขึ้นไหม งานจะดีขึ้นไหม จะสำเร็จไหม อันนี้แอนคิดว่ายังนะ ต้องอดทน เพราะไพ่คือลักษณะต้องอดทน ต้อง โฟกัสไปก่อน ต้องจัดการไปก่อน ต้องทำไปก่อน แล้วก็ เอ่อ เน้นทำความดี คิดดี ทำบุญให้เยอะๆค่ะ เหมือนกรรมดีผลดีอ่ะ จะได้ส่งมาให้เรา แล้วก็เวลาทำบุญหรือทำอะไรอย่าไปคาดหวังกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งเลย ให้ขอให้ตัวเองว่าขอให้เราเจอแต่สิ่งดีๆ เจอแต่ความสำเร็จนะคะ อะไรจะเกิดขึ้นเดี๋ยวมันจะเข้ามาอีก คุณได้ไพ่ improve นะคะ เหมือนกับมันจะค่อยๆดีขึ้น อืม มันจะค่อยๆดี ค่อยๆแบบพัฒนา มันใช้เวลาไง ถึงบอกว่ามันยังไม่ได้หรอกตอนนี้ มันยังไม่ได้เป็นไปตามที่คุณต้องการหรือปรารถนาในช่วงนี้ แต่มันจะเกิดขึ้นหรือเป็นไปตามที่คุณต้องการในวันข้างหน้านั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่า คุณอาจจะต้องแบบว่าทำใจนะคะ ทำใจในเรื่องของ เอ่อ เหมือนกับเวลานะคะ เวลาที่มันยังช้าอยู่ ช่วงที่คุณจะต้องอดทน ช่วงที่คุณจะต้องแบกรับภาระหรือแบ่งเบาภาระไปก่อนอะไรเงี้ย คือคุณจะต้องแบบในช่วงมันขึ้นลักษณะแบบ คุณจะต้องรอไปสักระยะหนึ่ง คุณจะต้องอดทนไปอีกระดับหนึ่งเลยค่ะ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ย เอ่อ เดี๋ยวมันก็จะ ได้ตามที่คุณเคยคิดเคยต้องการนะคะ แต่ว่ามองว่ากองนี้อาจจะไม่ได้แบบสมมติถ้าคุณคิดว่าคุณอยากจะได้เงินก้อนใหญ่ๆ คุณอาจจะได้แค่ก้อนเล็กก็ได้นะ มันจะไม่ได้ตามที่คุณคาดหวังสักเท่าไหร่อ่ะ แล้วมันก็ต้องต้องรอด้วยอะค่ะ เหมือนไม่ค่อยเป็นไปตามที่คุณต้องการนะคะ แต่คุณก็ต้องแบบอยู่ใน ความคิดที่ดี energy ที่ดี หรือยังมีความหวังนั่นเองนะคะ คุณได้คำว่า leadership นะคะ มันมีโอกาสที่คุณจะได้แบบอันนี้ด้วยนะ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือแบบ เพราะไพ่คุณ ขึ้นลักษณะการเดินไปข้างหน้าในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ เหมือนคุณจะยกระดับชีวิตตัวเองให้ดีขึ้นได้นะ แต่ก็ เอ่อ เหมือนกับ เขาเรียกอะไรนะ เหมือนกับมันก็ต้องแบบว่าเจออุปสรรค เจอ challenge เจออะไรเหมือนกันนะคะ ถ้าคุณก้าวผ่านได้คุณก็จะทำได้ แต่คุณถ้าก้าวผ่านไม่ได้เนี่ย มันก็อาจจะอดแทนนะ อดก็คือไม่ได้นะคะ แต่แอนเพิ่งจะเห็นบางอย่างนะ คือใครอยากจะซื้อบ้าน ซื้อรถ ซื้อของชิ้นใหญ่ ซื้อที่ดินอะไรเงี้ย ก็ยังเป็นช่วงที่ เอ่อ ถ้าจะไปกู้ก็ไม่ผ่านนะคะ มันก็จะมีเหตุการณ์ทำให้คุณไม่ได้ อาจจะยังไม่ใช่เวลาของคุณ หรืออาจจะยังไม่ใช่สถานที่ของคุณก็ได้นะ เพราะฉะนั้นอดทนต่อไปนะคะ เดี๋ยวถึงเวลาคุณก็จะได้เจอกับที่ที่ใช่สำหรับคุณ ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงาน บ้านที่ใช่ รถที่ใช่สำหรับคุณนะคะ ส่วนใบสุดท้ายขึ้นคำว่าเชื่อจงเชื่อต่อไปนะคะ แล้วถึงคุณแล้วเดี๋ยวถึงเวลาคุณจะมีวันนั้นนะคะ คุณจะมีวันที่คุณได้ในสิ่งที่คุณต้องการปรารถนา แต่มันยังไม่เกิดขึ้นในตอนนี้นะคะ มันเป็นเรื่องของอนาคตวันข้างหน้านั่นเอง แต่ความเชื่อเนี่ยจะสำคัญมาก เพราะว่าการที่คุณอยู่ใน energy ที่ดี พลังงานบวกคิดบวกนะคะ มีความเชื่อ มันจะพาคุณไปเจอกับเรื่องราวดีๆนะคะ แล้วสุดท้ายตรงนี้ก็จะเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์กับคุณ มันจะเกิดขึ้นในรูปแบบเซอร์ไพรส์นั่นเอง ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นการอ่าน general โดยรวมแนะนำมาดูส่วนตัวได้ที่ v star เก้าเก้าเก้า จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่า และเป็นดวงคุณโดยตรงจะแม่นยำกว่า ถามได้ทุกเรื่อง เอ่อบางเรื่องไม่กล้าเปิดใจคุยกับใคร ก็สามารถมาเปิดใจมาคุยกันที่นี่ได้ จะได้ช่วยแก้ไขหาทางออกให้กับคุณนั่นเองนะคะ ประมาณนี้นะสำหรับใครที่เลือกกองที่สองนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกองที่สามเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่สามนะคะ เป็นสีส้มนะคะ มาดูกันว่าคุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการปรารถนาหรือเปล่า ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ สำหรับใครที่เลือกกองนี้นะคะ บอกเลยว่ามีโอกาสนะ มีโอกาสที่จะได้ไพ่บอกว่าถ้าคุณอยากไปเที่ยว คุณอยากเดินทางนะคะ คุณอยากจะแบบเจอเพื่อนใหม่ๆ คุณอยากจะออกสังคมหรืออะไรลักษณะนี้มันเป็น energy ของแบบ เอออิสระนะคะ อยากเที่ยว อยากไปผจญภัย อยากเดินทางไปต่างประเทศอะไรลักษณะเนี้ย เออถามว่าคุณจะอ่ามันจะเป็นไปตามที่คุณต้องการไหม เป็นนะคะ เป็นไปตามที่คุณปรารถนาไหม เป็นนะคะ แต่ว่าไพ่ก็บอกว่าคุณก็ต้องตัดสินใจเองก่อนเหมือนกัน อย่างเช่น ต้องตัดสินใจต้อง เออ เขาเรียกอะไรนะ ต้องตัดสินใจ ต้องคิด ต้องอะไรประมาณเนี้ย อืม เหมือนต้องคิดให้ดี ต้องตัดสินใจให้ดี แล้วก็วางแผนให้ดีๆนะคะ แล้วทุกอย่างจะออกมาราบรื่นนะ แต่ถ้าคุณรู้สึกแบบไม่พร้อม ไม่ชัวร์ ยัง ยังเหมือนกับว่าเอ่อ พร้อมแค่จุดเดียว อีก สองสาม จุดยังไม่พร้อมนี่ก็คือเบรกไว้ก่อนดีกว่านะคะ อาจจะยังไม่ใช่ เอ่อ timing ของคุณก็ได้ แต่ว่าโดยรวมนะ กองนี้ก็คือ ถามว่าจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการปรารถนาไหม Energy บอกว่าได้ค่ะ ได้ ได้อยู่นะ คุณจะได้ทำ คุณจะได้ไป คุณจะได้เป็นนะคะ อะไรก็ตามนะ อืม มันเหมือนกับเด่นในเรื่องการเดินทางมากๆเลย หรือการผจญภัย หรือการที่เราจะเปิดใจลองสิ่งใหม่ๆ อะไรเงี้ยมีเรื่องของการโยกย้าย movement ด้วยนะคะ อยากจะย้ายไปอยู่ที่อื่น อยากจะย้ายไปทำอะไรอย่างอื่นเนี่ย ก็ช่วงการโยกย้ายก็เปิดให้เหมือนกัน ดวงการโยกย้ายก็เปิดให้เหมือนกันนะคะ ไพ่ขึ้นว่า it up to you นะคะ ก็คือขึ้นอยู่ที่คุณด้วยนะ ว่าคุณจะ เอ่อ อยาก อยาก เอ่อ อยากทำมากน้อยแค่ไหน อยากได้มากน้อยแค่ไหน ถ้าคุณอยากจะได้มากอะ แล้วคุณตัดสินใจคุณวางแผนไว้ละ ใช่ไหม สมมติถ้าคุณเตรียมตัวไว้แล้วเนี่ย คุณก็จะได้เร็วๆ แต่ถ้าคุณยังไม่วางแผนไม่เตรียมตัวไม่ทำอะไรเนี่ยมันก็ยังมีเวลาที่ช้าอยู่ที่นานอยู่นะคะ กว่าที่คุณจะได้ เออ มันเพราะฉะนั้นเนี่ย มันขึ้นอยู่ที่ตัวคุณด้วยนะ ว่าคุณได้วางแผนไว้ยัง บางคนแบบในใจแบบมีความรู้สึกอยากจะไปที่นั่น อยากจะไปที่นี่ อยากจะลองไปทำอะไรบางอย่างสักอย่างที่มันเป็น การเรียนรู้อิสระชิลบางคนหรืออาจจะอยากเรียนต่อ อยากจะไปทำงานต่อ อยากจะเรียนเพิ่ม อยากจะอะไรลักษณะเนี้ยก็ถ้าคุณวางแผนไว้แล้วนะคะ แล้วคุณตัดสินใจอ่ะเนี่ยดวงไงเปิดให้คุณได้ได้ทำในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ หรือคุณปรารถนาแน่นอน แต่ถ้าคุณยังไม่ได้เตรียมตัวคุณแค่คิดคิดเล่นๆเนี่ย คุณต้องตัดสินใจ คุณต้องวางแผน คุณต้องมาวางแผนแล้วก็ตัดสินใจนะคะ เหมือนหาฤกษ์หายามให้ตัวเองแบบชัวร์ๆนะคะ แล้วหลังจากที่คุณหาฤกษ์หายามให้ตัวเองแล้วเนี่ย มันจะมีโอกาสหรือมีเหตุการณ์บางอย่างทำให้คุณรู้สึกว่า มันเหมือนกับคุณจะแบบได้ไปแล้วอะไรเงี้ย มันจะมีเหตุการณ์หรือโอกาสเข้ามาทำให้คุณแบบเหมือนมาเชิญชวนคุณอะแล้วถ้าคุณตัดสินใจที่จะรับมันไว้คุณก็จะได้ไปอะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวมันจะมีลู่ทางหนทางเข้ามาอีกทีหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นบอกไว้เลยว่ากองที่สามนะคะ ขึ้นอยู่ที่การตัดสินใจและการเตรียมตัวของคุณด้วยนะ อืม แต่ว่ากองนี้ก็เหมือนกับว่าถ้าถามว่าได้ไม่ได้มันก็จะออกมาว่าได้นะคะ แต่แค่ว่าถ้าคุณยังไม่พร้อมมันก็จะไม่ได้เหมือนกันนะ มันไม่ใช่ว่าคุณไม่พร้อมแล้วคุณจะได้นะ เพราะว่าอันนี้ค่อนข้างที่จะอยู่ที่ตัวคุณเลย ถ้าคุณตัดสินใจที่จะทำที่จะไปที่จะเดินหน้ามันก็จะได้ ไม่มีปัญหานะคะ แต่ถ้าคุณยังไม่พร้อมที่จะไปอ่ะ มันก็จะมีเหตุการณ์หรืออุปสรรคมาบล็อกไว้อยู่นั่นเองนะคะ แล้วก็คุณได้ freedom อิสระ คุณสามารถทำตามใจตัวเองได้นะ ทำตามความต้องการของตัวเองได้ ถึงคนอื่นจะไม่เห็นด้วยหรืออะไรก็ตาม แต่คุณสามารถทำมันได้ ทำได้แล้วก็เอ่อทำได้จัดการได้ประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าคุณสามารถทำในสิ่งที่คุณต้องการได้ คุณสามารถเอ่อเป็นในสิ่งที่คุณอยากจะเป็นได้นะคะ เหมือนทำตามความรู้สึกแบบอยากจะทำตามใจตามความฝันอะไรของเราก็ยังได้เลยนะคะ ไพ่คุณจบด้วยการเปลี่ยนแปลงนะคะ การเปลี่ยนแปลงอันนี้ก็จะเป็นประมาณ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นกับคุณนะคะ ทำให้คุณเนี่ยอาจจะต้องโยกย้ายต้องอะไรก็ได้นะ สำหรับบางคนที่แบบอยากจะย้ายไปอยู่ที่ใหม่ อยากจะย้ายไปทำงานที่ใหม่ อยากจะย้ายไปไปเรียนที่ใหม่นะคะ เป็นเรื่องต่างประเทศก็ได้ เป็นเรื่องต่างจังหวัดก็ได้นะคะ เป็นสถานที่ไหนก็ได้ จะใกล้จะไกลได้หมดเลยนะคะ แต่คุณอยากอยากจะแบบไปไปอยู่ในสถานที่มันขึ้นแบบลักษณะแบบอยากจะไปเที่ยว อยากไปพักผ่อน อยากจะไปสถานที่อยากจะไปอยู่สถานที่ที่คุณรู้สึกแบบอยู่แล้วมันมัน connect กับคุณอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีโอกาสให้คุณได้ไปเจอกับสถานที่นั้นๆนะคะ ถ้าคุณยังไม่มีสถานที่ในใจ แต่ถ้าคุณมีสถานที่ในใจ ก็มีโอกาสที่จะได้ไป เพราะไพ่ขึ้น transformation ก็คือการเปลี่ยนแปลงอาจจะเกิดขึ้นก็ได้ แล้วเนี่ยเลขสิบสามก็จะเป็นเลขแบบของไพ่ทาโรต์ไพ่เดทก็คือการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นกับคุณเราก็ได้นะกองที่สามนะคะ คือคุณจะได้ไปแบบคิดไม่ถึงนะคะ อาจจะมีการข้ามน้ำข้ามทะเล อาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างมา offer ให้กับคุณ อาจจะมี offer มาให้คุณไปทำงานที่ต่างจังหวัดที่ต่างประเทศอะไรเงี้ย ก็ถ้าคุณต้องการนะตัดสินใจได้เลยนะคะ รับไว้ได้ เพราะว่าเส้นทางนี้อาจจะพาคุณไปเจออิสระมากกว่าที่คุณคิดนะคะ จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณให้ดีขึ้นนะคะ เพราะ แอนดู Energy ก็ถือว่าคุณจะได้อิสระ คุณจะได้ความเป็นตัวของตัวเองกลับคืนมานะคะ ประมาณนี้ ก็ถือว่าดีนะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือจะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ ขึ้นอยู่ที่การตัดสินใจของคุณด้วยนะคะ ถ้าคุณพร้อมคุณก็จะได้เลย แต่ถ้าคุณยังไม่พร้อมคุณจะได้ช้าหน่อยนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณพร้อมคุณถึงจะได้ ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้เป็นการ general โดยรวมแนะนำมาดูส่วนตัวได้ที่ v star เก้าเก้าเก้า จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่า แล้วก็เป็นดวงคุณโดยตรงจะแม่นยำกว่าทำได้ทุกเรื่อง บางเรื่องไม่กล้าเปิดใจคุยกับใครก็มาปรึกษามาดูกันที่นี่ได้นะคะ จะได้ช่วยแก้ไข หาทางออก แล้วก็ดึงดูดสิ่งดีๆ ให้กับคุณนั่นเองนะคะ ประมาณนี้เลย โอเคนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ